แม่อิ๋มพากิน
มื้อนี้ก็เป็นบุญห่อข้าวสากจ้า อยู่บ้านเนาะ ก็อยู่ร้านก็ขายของจ้ะ ก็เลยแม่ย่าเพิ่นก็หมักไก่ไว้ทอดจ้ะ หมักปลาดุกไว้ทอดยามมื้อเช้าเนาะ ให้เขาเจ้ามาซื้อใส่บาตรจ้ะ ปกติก็บ่ได้หมักหลายปานนี้ดอกจ้ะ มื้อสำคัญเนาะ เขาเจ้าไปวัดจั่งซี้นะ แม่ย่าเพิ่นก็จะเฮ็ดหลายเป็นพิเศษจ้ะ มื้อนี้ก็ทอดปีกไก่ ทอดปลานิลจ้ะ แล้วก็ปิ้งพร้อมจ้ะ ปิ้งไก่พร้อม แล้วก็ปิ้งปลาพร้อมจ้ะ มีปิ้งปลาดุกจ้ะ อันนี้จะเป็นทอดไก่จ้ะ ทอดสองหม้อเลยจ้ะ ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 ลุกมาเฮ็ดจ้ะ แล้วก็ทอดแล้วแล้วจ้ะ เพิ่นทอดเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปตลาดจ้ะ ตี 3 เนาะ ไปตลาดกับสามีนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็พากันไปสองแม่ลูกเพิ่น ส่วนหนูก็เป็นลูกใภ้ หนูก็เฮ็ดอิหยังถ่าอยู่เรือนเนาะจ้ะ ดังไฟปิ้งไก่ จัดร้านจัดอิหยังถ่าอยู่เรือนนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายไว้เนาะ ก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ มีปีกไก่ มีน่องไก่ทอดจ้ะ ก็มื้อนี้ก็ทอดหลายเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปวัดเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมาซื้อของอยู่ร้านจ้ะ ปกติก็บ่ได้ทอดหลายปานนี้ดอกจ้ะ ก็มีทอดปลาทูนำจ้ะ ชุบแป้งทอด แล้วก็มีเป็นน่องไก่นี่ล่ะจ้ะ น่องไก่น้อยไก่ใหญ่เนาะ ก็เฮ็ดแกงเผ็ดพร้อมจ้ะ แกงเผ็ดก็ใส่กะทิที่เราขูดเองเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่กะทิกล่องเนาะ แกงเผ็ดใส่หมากฟักทุบอยู่เรือนพร้อมจ้ะ ใส่หมูเนาะ เฮ็ดหม้อบักใหญ่จ้ะ ให้เพิ่นได้ไปวัด ก็เฮ็ดแล้วพอดีจ้ะ ตี 3 มาเบิ่งโทรศัพท์จ้ะ ตี 3 พอดีก็ตี 4 ตี 5 เพิ่นก็มาฮอดแล้วจ้ะ เพิ่นก็ไปกับลูกชาย ลูกชายพาไปเนาะ บ่ให้เพิ่นไปผู้เดียว ย้านเพิ่นอยากนอนเนาะ มันมืดเนาะ ก็เลยไปเป็นหมู่เพิ่นจ้ะ ก็บรรยากาศร้านก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นก็จะมาซื้อของตอนดึกๆ เนาะจ้ะ ไปวัดก็ต้องจัดร้านแล้ว แล้วแต่ดึก แล้วก็ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ปิ้งปลาไว้จ้ะ นี่ ปิ้งร้อนๆ ไว้ ให้เพิ่นได้ไปวัดเนาะ เพื่อมาขายก็สิพอดีจ้ะ คันเราไปปิ้งตอนเช้ามันก็สิบ่ทันจ้ะ นี่ก็ปิ้งแล้วล่ะจ้ะ อันนี้เป็นปิ้งไก่ ปิ้งปลาดุกจ้ะ ปิ้งไก่ก็เพิ่นหมักเองจ้ะ หมักเอง เสียบเอง หนีบเองจ้ะ ก็จะมีปิ้งตับ ปิ้งไส้กรอกจั่งซี้นะ แล้วก็ทอดปลานิล มีปิ้งกบนำจ้ะ เพิ่นไปใส่ห่อข้าวเนาะ ก็เลยมีหลายอย่างแหน่มื้อนี้ก็มีปิ้งหมูหวานจ้ะ มีปิ้งตับ อันนี้เป็นปิ้งตับไก่ ตับล้วน อันนี้ปิ้งโครงไก่ ก็ขายไม้ละ 10 บาท แล้วก็มีลูกชิ้นพร้อมจ้ะ ลูกชิ้นก็สิมีหลายอย่างอยู่ แล้วก็น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองจ้ะ น้ำจิ้มลูกชิ้น แล้วก็มีพวกเป็นของหวานเนาะ ให้เพิ่นได้ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะ แล้วก็มีเป็นพวกผัก พวกเห็ด พวก อาหารสดก็สิมีปลาทู มีหมูจ้ะ มีตู้แช่ไว้ใส่ต่างหากเลย มีลูกชิ้นพร้อมจ้ะ ลูกชิ้น แล้วก็มี มื้อนี้เป็นวันพระเนาะ ก็สิมีดอกไม้มาให้เพิ่นได้ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ ก็ดอกไม้ก็มีแต่อันงามๆจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ มีดอกดาวเรือง มีดอกกล้วยไม้เนาะ แล้วก็มีเป็นดอกบัวพร้อมจ้ะ นี่ล่ะ ไปตลาดก็สิ บางมื้อก็ได้ของมาหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ลางมื้อก็ได้มาบ่หลายจ้ะ แล้วแต่เพิ่นเนาะ อยู่ตลาดก็สิมีผลไม้ล่ะจ้ะ มีหน่อไม้เนาะ อันนี้เป็นของหวาน เป็นข้าวต้มเนาะ ก็จะมีข้าวต้มเป็นห่อไปห่อข้าวสากจ้ะ บักหอยเชอรี่ก็มีมานำจ้ะ มีหมากม่วงดองเนาะ มีนี่ล่ะ เฮาก็ขาย บางมื้อเพิ่นก็มีมาแต่ก็บ่ซ้ำมื้อเนาะ แต่ละอย่างของก็ได้จ้ะ อยู่ตลาด อันนี้ถุงละ 20 บาทหนึ่งจ้ะ บักหอย อันนี้เป็นส้มงัวนะจ้ะ มีส้มงัว ส้มหมูจ้ะ มีผลไม้นี่ล่ะจ้ะ ลางมื้อก็หลาย ลางมื้อก็น้อยเนาะ ตามเพิ่นเอามาตามตลาดนั่นล่ะจ้ะ ก็ได้มา ผลไม้ก็หลายอย่างอยู่จ้ะ ถุงละ 20 กว่าบาทจ้ะ 20 แล้วก็มีอาหารถุงจ้ะ อาหารถุงก็นี่ล่ะ มีลาบเทา มีอิหยังหลายอย่างอยู่จ้ะ อาหารไทย อาหารลาวเนาะ สมกันไปจ้ะ ก็มีตู้แช่ แล้วก็มีพวกขนมจ้ะ ขายของเบล็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆจ้ะ ก็บ่หลายอย่างจ้ะ ขนมก็บ้านๆนี่ล่ะจ้ะ มีแตงโมจ้ะ มีบักฟัก บักอึเนาะ แล้วก็บักแตงจ้ะ ไว้ขาย นี่ก็เป็นปลาส้มจ้ะ เพิ่นขายถุงละ 20 บาทจ้ะ แล้วก็เป็นพวกอาหารสดเนาะจ้ะ จะมีตู้แช่ใส่จ้ะ เป็นพวกปลานิลเพิ่นก็สับมาจ้ะ เป็นถุงมา แล้วก็มีปีกไก่ มีตีนไก่เนาะ มีปลาทูจ้ะ อยู่ในตู้แช่ของเฮา แล้วก็มีเป็นหมูจ้ะ หมูก็เป็นถุงละโล หมูสามชั้น เป็นหมูเนื้อสันจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็มีไส้กรอก มีหลายอย่างอยู่จ้ะ เอามาให้เพิ่นเลือกซื้อเนาะ ตลาดเช้า ตลาดแลงก็ ส่วนมากตลาดแลงก็บ่ได้ไปจ้ะ ไปแต่ตอนเช้าจ้ะ เพราะว่าเมื่อยแล้วเนาะ <laughs> ไปตอนเช้าแล้วก็ มื้อแลงก็ขายพวกอาหารสดนี่ล่ะจ้ะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดกินเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่วัดจ้ะ ที่เคยไปเนาะ แล้วก็มีข้าวต้ม จะมีพวก เพิ่นจะแยกไว้เป็นของผลไม้ เป็นผัก เป็นขนมจ้ะ เป็นนมก็แยกต่างหากเนาะ เป็นวัดป่าจ้ะ เพิ่นฉันข้าวเทื่อเดียวจ้ะ อยู่บ้านก็บ่ได้ไปวัด เพิ่นก็ใส่บาตรคือเก่าจ้ะ ใส่ เพิ่นสิย่างผ่านหน้าบ้านตลอดจ้ะ ใส่ทุกมื้อจ้ะ มื้อนี้ก็ให้ย่าเฒ่าเพิ่นใส่จ้ะ ทุกเช้าก็สิใส่บาตรจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นสิย่างกายหน้าเรือนคุมื้อคุมื้อจ้ะ เป็นชีวิตประจำวันก็ใส่ทุกมื้อจ้ะ มื้อนี้ก็ให้ย่าเฒ่าเพิ่นใส่จ้ะ เพิ่นมาอยู่นำเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ เพิ่นก็เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บแอวเลยบ่ค่อยได้ไปวัดจ้า เพิ่นก็ใส่บาตรเอา มื้อนี้ช่องแม่อิ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า